สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ยามแลง ฮึถึกยังเนาะ สิเสียงดังตุบโลด โอ้ย ขุดหลุมมะกะโพดต่อพี่น้องเมื่อวานนี้ บ่ได้เอาคำต่อคำก่อนเพราะว่าบ่ดาวเพิ่นไปยามอันนั้นแหน่ ห่วย ไปยามเบ็ดแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลย กลับมาแต่ยามเบ็ดก็ค่ำแล้ว ตอนเช้ากันนี่แหละแล่นเรื่องดิน น้องเนย เพื่อนนั่นกับเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ไปส่งยายน้องหลีดกลับมากับห่วยเพนง่ายแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเห็นตอนแรง สาแน่ งานพักเข้ากันผสมฝุ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่มือแรกนี่แซ่ แซ่ในพักไว้มือแรกนี่ มื้อเช้าก็มาวานในพักแล้วนี่พี่น้องลงในพัก
จะไก่สักเด้
เออต้องเฮ็ดอันนั้นก่อนเนาะ เอาตะนางขาวก่อนเนาะ มาออกก็สั่นน่ะก็ไก่สาย ยามมื้ออื่นตอนเช้าสิได้เฮ็ด หัวอยู่ เฮ็ดหัวล้อมไว้ ทั้งเบิดหกผู้ใดพี่น้องหกนานปลูกกิน ส่ำนี้ก็ ถ้าพักงามนะพี่น้อง เฮ้ย ลูกผู้ใดนี่ ป๊าดโธ่มันบ่มีบ่แดงไฟก็เลยแบบ ให้เพิ่นเล่นเลยพี่น้องเอ้ย ขี้ดินเต็มขาเบิดแหละผู้ เขาก็แนมเบิ่งอยู่ มักเล่นดินดินก็ดินอยู่ให้หน้าแหละ พุ่นอยากเล่นพุ่นขี้งัวผู้ใดบ่บอลบอลเป็นผู้ บืนไปใส่แม่ว่าบ่ เอาเล่นโลด ซ้ำสิเปื้อนห้ามเอ้ยได้สิแม่สิไปอาบน้ำให้ พ่อบ่ มันคายแล้วป้าเมื่ออาบน้ำป้า บ่ เขาบ่เอาดอก เขาเอาดอก บ่ได้รู้หลายได้พี่น้องก็เลี้ยงลูกอะ เลี้ยงใส่ดินใส่หญ้าแหละ ปองเข้าปากเป็นพ่อบ่มีบ่แดงเป็นพ่อ เล่นมันสิคันคายดิมันนี่เขาขี้แห่นี่ เออว่าซั่น เออเออไปไปอยู่น้ำยาไปแม่สิซอยพ่อนี่ไป หูไปเบิ่งหูไปเบิ่งผู้เด้อ เอ้ยแม่แล้วสิไปต่อลวดก่อนบ่แม่
เออ
หรือมื้ออื่นผู้
ลวดวางเด้แกนตรงหน้า ปะเลย เออถ้าเข้าไปนี่เดี๋ยวนี้พกเชือกให้ไปหาขาไปไปจุดนี่ นี่นี่นี่ ไป ถึงหน้าให้หน้าเขานี่ถึง
เขาตัดบ่เนาะ
เขาตัดกูเร็ว พ่อมันก็หาหล่อ
บ่ว่าเงินเฮาขึ้นมาแล้วก็บ่ขาด
อืม
บางใดหั่นแหละ
คุณตัดตอนไหนแล้วแม่ไม่ใช่เลือดก็ขาดเลย
อืม
กูหาต่ออีกเสาร์นี่กูไปหาหมัดหาดึงอยู่
เชื่อแต่ต่อบ่ลวดนัวแล้วก็ น่ะย่าเบิ่งนี่ เออเหรอ
หัวยังอยู่วางผมมันจะหน้าเลย
อ้าแม่สิไปสวน กลอันน่ะก่อน อืมหาอืม อืม นางเล่นอยู่ต่อเพื่องแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คันคายแล้วบ่จ๊ะ
ไปลุกไป
ไปขึ้นไป
ลุก ลุกไปไปหาลิน
ไปเบิ่งเป็ดไปไปเบิ่งเป็ดลอยน้ำไป
ไปบังเป็ดลุกไปไปบังเป็ดไปลุกไปกูกูเปิดไพ่หัวไปมันบดีสับไพ่กะเปิดเลย
ห้อยมันก็เชื่อมไว้แท้ ก็สาเครื่องเติมหั่นแหละ
ไปบ่เต็มให้เบิดคักแตกแตกแตกมันก็เข้าเบิดแล้วบัด เฮาเฮ้
โอ้ร้อนๆ
นี่ค่ะพี่
เจียมหน่อยเอาขึ้นเมื่อเบิดบ่นี่เจ้าถือลงมาอยู่
กูบ่ได้ถือ
อืม
เดี๋ยวหน่อยเดียว
คุ้มมากระโพดพี่น้องเอ้ย
อ้าวตา
ข้าวโพดจูดไปน้ำกลนไปน้ำ ฟูมันล่ามหอดผู้ใดได้น่ะ
อาตา อาจจะ
เพิ่นถือใจเพิ่น กับบุควันกับบ่ได้ไปหาบางหำแล้วพี่น้องควันไปแล้ว
ต่อไว้อย่าให้
ได้หลายหลุมอยู่พี่น้องเอ้ยซอยกันกับบ่ดาว จน <laughs> เหือจนสัตว์ออกหาเขาแม่เอา มาทำหน่อย ไป ไปอาบน้ำป้าบัดนี้
น้ำน้ำเด้อกูไปผูกหัวก่อนไปผูกหัวกับเป็ด
อ้าเถอะมาเพิ่นมักเบิ่งเป็ดบัดนี้ โอ้ยพญาเป็ดก็ได้ผู้ มันมักกินผักเนาะเป็ดนี่เนี่ย ย่อเฟืองเหียงลงไปว่า กินกันสนั่น
หืมเพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นเอ้ยเพิ่นว่า
จริงจ้ะไป น้ำน้ำปะน้ำน้ำเนาะ
อาบน้ำเด้อ
หอนพี่น้องเอ้ยหอนหอน นำให้ลูกชายก่อนบัดนี้ หอนบ่ลูก หอนบ่ ไผดื้อสบายดียังโดยสบายดีหล่อแท้เฮ้ย
ไปดิเอามาพอกับทางเหตุเอาไปดีไว้งามๆไว้
อืมเปิดนมเปิด
กินโลดกินโลดยก
มันเหี่ยมันเหี่ยมันเหี่ยเห็นนั่นใช้ฝาอัดมันเด้มาห้ามสิกินอยู่อาบน้ำแล้วแล้วปะลุงอยากเล่นน้ำแม่บอกว่าขึ้นขึ้นก็บ่ยอมขึ้นหลายคนก็ถามหาน้องเนย
ไปส่งบ้านแล้ว
เขาเขาไปนอนบ้านพี่น้องมื้อนี้เขาไปนอนนอนบ้านสีสว่างอยู่เฮือนนัดซ่าพี่น้องโอ้ยขนมข่อยขนมข่อยไปให้พอแล้วอ่ะอันนี้ขนมให้พอเร็วอ่ะให้พอเร็วพอกินเด้ออ่ะให้เธอถือให้พอเร็วถือให้พอเร็วก็บ่ให้แล้วบัดนี้มาสิกินเองว่ะเอาเด้อขอบใจเด้อผู้นั้นน้ำพอผู้เด้พอให้ลูกแน่เขาจีหวานนะพูนพูนไปเอาไปค่ำมืดแล้วพี่น้องค่ำแล้วก้าวก็สู้หน้าหนาวหน้าแล้งเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ตอเพื่องเลยไก่ได้พี่น้องเอ้ยไก่สิได้ลอยกระทงอีกชิ้นเพ่งนึงก็ได้ลอยอีกเทื่อหนึ่งเนาะลอยสองเทื่อออกพรรษาก็ลอยพี่น้องทางนี้นะแล้วแต่เนาะไฟก็ไม่ได้เปิดไว้ค่ำมืดนะเราก็หาก็ขึ้นมาแต่ขุดดุมมากระโพดยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นอาจจะได้ทันว่าอยู่ไสน้อมา
สวัสดียามแลง
บ่ให้เพิ่นกินดอกพี่น้องตัวนี้มันหวานขนมผิง
บ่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 กินบ่ธรรมดากินกะจีก็กิน
แต่ว่าข้าวจีนี่กินอยู่โพดแซ่บบ่ข้าวก็กินอยู่กับพ่อปานนั้นพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยกินข้าวหลาย
บ่บ่บ่
อย่างสี่ห้าคำก็ยา
ตกเด้ตกเด้บ่บ่บ่
สองสามคำตอนเช้าไปสมัยละส่วนหลายก็นม
เริ่มจากย่างไปเจ้าเลยเขากับบ่ค่อยอยากกินมันเลย
ไปใช้ลูกเห็นแต่ถุง
สบายดีพี่น้องให้ก็ขึ้นมาแต่ขุดหลุมข้าวโพดหลุมข้าวโพดบางคำนี่ย่างลงไปต่อซ้ายลวดไฟขาดไปยังบงก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหละขาดอยู่ตลอด
อืม
ก็เลยไปเบิ่งบ่องดินที่ที่ผู้ใหญ่ใจดีว่าสิซื้อให้แหละแต่ว่าเขาไปไม้ไว้เรียบร้อยแล้วแหละให้ให้ไปทางไปก็ยังบ่ได้ทางหยังเลย
ยังบ่ได้จักต้นเลย
ยังบ่ได้ทางยังบ่ได้เริ่มหยังเลย เถียงกันไปทางกับบ่ทางเถียงถึงฝั่งถึงฝั่งอยู่อ้าว ไปทางกับบ่ไปทางเลย
โอ้
เถียงกัน
ยังยังตอนนี้ยังเถียงกันบ่ตอนนี้
มันค่าเถียงกัน
<laughs> เถียงก็บ่ได้เถียงเบาๆได้ยินฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย
เถียงกี่ครั้งกี่ครั้ง
ได้ยินฮอดเถียงเฮาอีกได้
ไปกันเลยว่าในทางนี่แหละเพิ่นยังคือเก่าอยู่โอ้ย มึงบ่ได้สิได้ คันแนวนี้สิไปตลอดอยู่บ่
แต่ว่า
นะยังเพียงพังเพียงพังอยู่
นะยังได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง
ยังยังบ่ทันจบอยู่ยังเพียงพังเพียงพังอยู่เลย
ยังเถียงกันเรื่องอั่นสิไปถางป่าแหละยังยังบ่แล้วยังบ่ทันได้ลงโต
เคลียร์กันบ่ได้บ่ ถือผ้ากลับไปกลับมากลับมากลับไปยังบ่ได้ทางอยู่โอ้
ยังบ่แล้วถ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่น เทื่อว่ายามกลางคืนหั้นนะหักสิไปเบิ่งอีกมื้ออื่นเนาะดาว
เหมือนจังเฮียลองไปเบิ่งเนาะ
เออ แล้วก็ทางบ่ แต่พี่น้องว่าอย่าปล่อยปละละเลยเด้อคันปล่อยไปอีกก็สิคือเก่าเขาสิบ่ย้ายว่าซั่น
แม่นั่นแหละ
จั่งซี้
คือฮอดยามอัน ถือว่าฮอดยามย้ายก็คือให้ม้างลงโลดนะ เพราะว่าแตะกี้ว่าว่าบ่มีที่เฮาก็
โต
พยายามให้พี่น้องซอยหาที่ให้แล้วเด้ ที่ก็ได้แล้วเด้บัดนี้
ยายก็ชี้แนะให้แล้วว่าบ่นี่
แม่น ถือว่าเหมาะสมที่สุดบ่นั่นน่ะมันเป็นป่าไม้เลยก็เฮาทางออกไปเลยก็เฮาก็เฮ็ดจงไว้เป็น ทางพื้นมันก็ทำความสะอาดนั่งเย็นสบาย
อืมโอ้ยคันดูพี่น้องเอ้ย จริงจ้า
น้ำก็ใกล้ๆห้วยนี่น้ำลงไปตักเอา
แพงแม่นเหมาะสม หาเฮ็ดบวกหานั่นหานี่เนาะพี่น้องหาอยู่หากินปู๊ยโคตรมันเหมาะเลย ปิดแคมหวยงมหอยหาปูหาปลา หาหน่อไม้
แย่อยู่นะกัน ไปดิ
ยกได้เมื่อกี้นี่ยกได้มกไม้ดูลูก
ไปดิ
สบายดีดู ก็น้องนุ้ยนะเขานอนบ้านมื้อนี้ ก็เลยอยู่กันสามพ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อเขาอยากมาพู้นแหละ
ตามภาษาเขาเลยเด็ก
ตามภาษาเด็กน้อยมื้อเขามื้อไปก็ไปหั้นนะพี่น้อง
เขาอยากมาก็มาเขา
มื้อเขาอยากมาก็มา โอ้ยจับดีๆได้เหี่ยวลูกหงายหลังได้ ใจลูก อย่าไปกัดถุงยางเด้อ
ภาษาเขานอนบ้านแล้วว่าซะ ไปหาขอตังค์นำแม่ใหญ่บ่โอ้จะ
อืม
<laughs> เฮ้อ
โอ้ยเพิ่นอยากกินอันนั้นเอ้ยเพิ่นเจ็บบ่จักเหี่ยว
เออ บ่มันบ่ได้ถือนะ
บ่นั่นถือปองบ่จักเบิ่งได้สิเลื่อนเบิ่งในคลิป ฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังยังเถียงกันอยู่ยังได้ยินแว่วๆในหูพี่น้องเอ้ย รอรับชมมื้ออื่นพู้นแหละเนาะดาว เขาสิแนวใด เขาสิแนวใดเขาสิเออ อยากปลุกอยากสร้างบ่
มันมีความดิ้นรนว่าอยากได้อยากอันนั้นบ่
อืม น้องเนยมันก็นางก็ดีใจได้นางก็
แม่น
สิได้
ถ้าเจอแบบนี้เป็นหยังสิอันหยังสิเว้ายากขนาดเลยแบบเว้าบ่เว้าบ่ออก
ใกล้กัน โหยคือเฮานี่ห่วยเนาะ ได้ปานนี้แล้วห่วย เฮาคิดก็เฮาดอกว่าก็อย่าเขา ทางเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าบ่ได้แล้ว ความตั้งใจของเราก็ส่ำนั้นพี่น้องก็ตั้งใจให้ส่ำนั้น
พังเบิ่ง
ก็ต้องเร่งรีบเอาหั้นแหละบ่เร่งบ่ได้แล้วต้องเร่งเอาหั้นแหละ
พังเบิ่ง พังเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นได้สิลูกโอ้ยจับลูกจับลูก โอ้ยเล่แมงอันนี้มาแต่ไสนี่นะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้สิพากันกินหยังสามพ่อแม่ลูกนี่ก็ตอนแรกนี่ก็ กินหยังก็กินไปก็นอนมื้ออื่นแต่ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดถั่วเฮ็ดสวนคือเก่ายังบ่แล้วยังบ่ได้ฮอดไสอยู่พี่น้องเอ้ยยังอยู่เท่าใดมื้อแล้วก็ มื้ออื่นพู้นแหละเวลาเพิ่นตื่นแต่เช้าเอา พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมสบายดี
สบายดีสบายด
ี